วันนี้เสนอตอนติดตามการแก้ปัญหาท้องช้าง วันพฤหัสบดีที่ 11 กรกฎาคม พ.ศ. 2567 ฝนตกรินมาหน่อยนึงก็ไปดูหน่อยครับ อันนี้ดึงหูลงพื้นเลย ฝนไม่แรงนะครับ ฝนไม่แรงน้ำไม่เยอะ ก็พอมีน้ำอยู่ ก็ขอให้มีฝนนะครับ ตอนนี้ฝนก็ไม่ได้หนักนะครับ มีฝนตกลงมาก็มาดูเลยครับ รีบมาดูเลย ตอนนี้ก็ใช้เสาอยู่ห้าต้นนะครับ หูข้างหนึ่งดึงลงพื้นเลย แต่มันก็ฝนตกไม่แรงนะครับ เรามาดูกันหน่อยว่ามันจะเป็นยังไง ฝนปรอยๆ นี่แหละ ก็ยังดีที่มีน้ำมาให้สังเกต รอฝนห่าใหญ่อยู่นะครับ และแล้วฝนก็มาครับ มาแบบเล็กน้อย วันพฤหัสบดีที่ 11 กรกฎาคม พ.ศ. 2567 เวลา 16 นาฬิกา 29 นาที ใส่เสื้อกันฝนแล้วก็มาสังเกตดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไง พอดีฝนราชการฮะ 16 โมงครึ่งมาฝนก็ตกเลย เวลาเลิกงานด้วย <laughs> ก็โอเคครับ ฝนมันไม่แรงครับ ก็เลยยังไม่ได้ท้องช้างแตะหลังคา ก็ดูหลังคารถก็ยังแห้งดีอยู่ ลมก็ไม่มี ฝนตกครับ ก็เลยออกมาถ่ายดูเป็นยังไง <laughs> ฝนตกระดับนี้ไม่ได้สร้างปัญหาอะไรครับ ลมก็ไม่มี ผมว่าถ้ามันฝนแรงแล้วก็ลมแรงเนี่ย ผมจะทดลองเข้าไปนั่งดูอยู่ ตอนนี้น้ำก็ไหลลงมานะครับ จากทาร์ป ไหลมาตามเชือก ก็ยังพอไหลได้อยู่ นานๆ ทีก็จะรวบรวมก้อนใหญ่ไหลลงมา คิดว่าโอเคอยู่นะเนี่ย กรณีลมแรงฮะอยู่ได้ ฝนไม่หนัก ลมไม่แรง นี่ก็เกือบแตะแล้วครับเนี่ย ถ้าฝนมาหนักๆน้ำ นองท้องช้างหนักๆน้ำเจิ่งนองหลังคาก็มีสิทธิ์แตะ อันนี้ดึงเลยดึงลงดินเลย ก็มีน้ำไหลลงมาอยู่ครับ <laughs> มันก็ยังมีเขื่อนกั้นอยู่ฮะ โดยลักษณะแล้วถ้ามัน ทับปีกผีเสื้อเนี่ยมันน่าจะดีนะฮะ ถ้าตรงเนี้ยขึงยังไงมันก็ยังมีเขื่อนกั้นไว้อยู่ ถ้าฝนมาแรงๆเลยก็นองอ่ะ เพิ่งเป็นครั้งแรกที่ใส่เสื้อกันฝนลองมาตรวจสอบนะครับ ดูสภาพจริงจะเป็นยังไง แต่เสียดายที่ฝนไม่หนักแล้วก็ลมไม่แรงนะครับ ฝนเบาๆไม่มีลมอย่างนี้ก็ไม่มีปัญหาใดๆครับ เดี๋ยวจะต้องไปทดลองนั่งดูว่านั่งได้นานไหม <laughs> ฝนจะสาดไหม ไม้กายสิทธิ์ครับ ดันเลย ดันไล่น้ำฮะ นี่เป็นไม้กายสิทธิ์ได้เลย เป็นเสาอีกข้างหนึ่งที่ผมปลดออกแล้วก็ดึงหูทับลงดินเลย ฝั่งขวามือนะครับ เดี๋ยวลองดูครับว่าเอาเสา ดันไว้เป็นยังไง ไม่เหมือนทาร์ปที่ท่านซื้อ สำเร็จรูปมานะครับนั่นเขาทดลองให้เรียบร้อยแล้ว อันนี้เนี่ยมันไม่มีใครทดลองนะครับ ต้องมาทำเองทดลองเองสังเกตการเองดัดแปลงเอง สรุปว่าเอาไม้ เท้ากายสิทธิ์ ไปค้ำก็เหมือนเดิมอ่ะเหมือนกับที่ผม ทำไว้แต่แรกก็คือเสา6ต้น ตอนนี้มีเสา5ต้นนะครับ เสาต้นที่6ก็คือที่ผมถืออยู่ ถือว่าใช้ประโยชน์ได้นะเนี่ย เอาไว้ไล่น้ำออกจากหลังคา <laughs> พอได้อยู่ครับ ไอ้ตรงท้องช้างเนี่ยใช้ไม้กายสิทธิ์ดัน <laughs> ดันแล้วให้มันไหลลงไปเอา ก็พอได้อยู่นะ ฝนราชการ เวลาเลิกงานนี่มาเลย เอาดูครับ ก็ลองดูหน่อย มันตกไม่แรงนะครับ อยากจะดูตอนที่ตกแรงจะเป็นยังไง แล้วก็ลมก็ไม่ค่อยแรงด้วยลมไม่สาด ถ้าลมสาดตรงนี้ก็จะเป็นกันสาดด้วย